ประธานจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อุตตมังทานันจะธรรมจริยาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตังทาวากิจากรรมสเนวสุขาลุนังอัปปโล สัตตุมาเน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ
ทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ครูธรรมังคารัง วิปัส
อนุภาเวนะรัตนาไต
สาธุ สาธุ
นาสัตตุมาเตยภวันวันมหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเม
ลำดับที่สอง นางสาววิไลวรรณ จำรูญผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาการกีฬา นางสาว นายเขตตะวัน